การละครั้งหนึ่งมีสองช่างตีเหล็กแมวและนกกระจอกอาศัยอยู่พวกเขาทํำของมีประโยชน์มากมายไปขายตามงานต่างๆและมีสาวน้อยน่ารักอาศัยอยู่ด้วยพวกเขาเรียกเธอว่าชิฮากะถ้าชอบเล่นมากเกินไปและจะเล่นตั้งแต่เช้าจนค่ำ ไอ้นั้นปีศาจดำมาไบก้าก็กระเซิลกระโดดออกมาจากเตาเขาเริ่มจับเด็กสซนลากพวกเขากลับบ้านไปไกลไกลยบารวก้าหนูไม่ได้สนนะและมีชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุขตลอดไปวันหนึ่งแมวและนกกระจอกกำลังจะออกไปทำงาน ฉันบาใบกะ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 ชากาเลิกซ้ำได้แล้วดูแลตัวเองด้วยนะเ๋พวก,กเราซื้อของจากที่งานมาฝากนะ,ม,ม,ะมีดามีดามาขายมีดามีดามาขายซื้อไม่มีดามาขายมีดามีดามาขาย ยายเด็กที่อยู่กับแมวกับนกกระจอกจ้ำม่่มจังทำไมฉันไม่กินเธอซะล่ะอืมแค่หวังว่าเธอจะไม่กระโดดเข้าไปในบ้านของเธอซะก่อนล่ะนะเอ้าล่ะมันจะกระจีจ้กระจีไปหนูเธอคุณจริง เด็กที่เล่นซนตรงสภานั่นมาจากบ้านคุณเหรอคะใช่ไหมเอองั้นก็ขอตัวค่ะฉชี่ยก็ล็อกประตูด้วยอย่าให้จิ้งจอกเข้ามานะอย่าให้เธอมาวุ่นวายอย่าให้คุนวายที่นี่แต่ใหญ่จริงจอกตัวแสบก็อยู่รอจนถึงตอนที่แมวและนกกระจอกหายลับไปหลังหุบเขา